สวัสดีครับผมอาจารย์สมศักดิ์นะครับมาเจอบิ๊กนะครับ อ้าวบิ๊กวันนี้พลังว่างมาเนี่ย
โอเคครับผมวันนี้โอเค
โอเคอ่ะโชว์สักชุดหนึ่งชุดหนึ่งอ้าวบิ๊กเริ่ม เริ่มโอ้โหคนมาดูเยอะเลยครับบิ๊กดูดูดูลอยแล้วลอยลอยลอยวับวับนี่เป็นไงฮะ ฮะเป็นไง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  โอ้โหตัวนี้สุดยอด ดูดูดูอ่ะน้องดูหน่อยว่ามีอะไรไหม อ่ะลองดูโยนอ้าวล่วงเลยล่วงเลยล่วงเลยอ่ะบิ๊กจัดการ รับ โอ้โหดูดูบิ๊กโอบ นี่เลยชวับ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  ว้าวว้าว โอ้โห อ่ะฝากอะไรน้องๆหน่อยบิ๊กคุยหน่อยคุยหน่อย
โอเคผมว่าวันนี้อยู่ที่อาจตุจักรอยู่กับอาจารย์สมศักดิ์ครับผมก็
เออ
สำหรับอาเด็กๆที่อยากเล่นกล
เอ้ย แล้วเราอยู่ไหนแล้วเราอยู่ไหนเราอยู่ไหน
มาที่นี่ได้เลย ผมอยู่อาคลองหลอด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 กลางคืนสองทุ่มสองทุ่มถึงตีสองทุกวันเลย
ของหลอดเวลาเวลา ทุกวันเปล่าทุกวันไหมเสาร์อาทิตย์อยู่ด้วยเหรอ
เสาร์อาทิตย์อยู่ด้วยครับผม
โอ้โห
โอเค
โอเคครับขอบคุณครับ
เจอกัน